อธิษฐานตอนเช้า สดุดี ยี่สิบห้า ข้อหนึ่ง ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ตั้งใจแน่วแน่ในพระองค์ สดุดี ห้าสิบสาม ข้อสอง พระเจ้าทรงมองลงมาจากฟ้าสวรรค์ ดูบุตรชายทั้งหลายของมนุษย์ว่าจะมีใครบ้างที่ฉลาดที่เสาะหาพระเจ้า สดุดี ห้า ข้อสาม ข้าแต่พระเจ้า ในเวลาเช้า พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพระองค์ ซึ่งข้าพระองค์เตรียมถวายเครื่องสักการะบูชาแด่พระองค์และเฝ้าคอยดูอยู่ หนึ่ง เทสโลนิกา ห้า ข้อสิบเจ็ด จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ ฟิลิปปี สี่ ข้อหก อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ ยากอบ ห้า ข้อสิบหก เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเผื่อกันและกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะพ้นโรคภัย คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล สุภาษิต เก้า ข้อสิบ ความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของปัญญา และซึ่งรู้จักองค์บริสุทธิ์เป็นความรอบรู้ สุภาษิต สิบห้า ข้อสามสิบสาม ความยำเกรงพระเจ้าเป็นการสอนให้เกิดปัญญา และความถ่อมใจเดินอยู่ข้างหน้าเกียรติ สุภาษิต ยี่สิบสอง ข้อสี่ บำเหน็จของความถ่อมใจและความยำเกรงพระเจ้าคือความมั่งคั่ง เกียรติ และชีวิต สุภาษิต ยี่สิบสอง ข้อสาม คนหยั่งรู้เห็นอันตรายและซ่อนตัวของเขาเสีย แต่คนเขลาเดินเรื่อยไปและรับอันตรายนั้น สุภาษิต ยี่สิบเอ็ด ข้อสามสิบ ปัญญาก็ดี ความเข้าใจก็ดี คำปรึกษาก็ดี จะเอาชนะพระเจ้าไม่ได้ สดุดี ยี่สิบ ข้อเจ็ด บ้างก็โอ้อวดเรื่องรถรบ บ้างก็เรื่องม้า แต่เราอวดเรื่องพระนามพระเจ้าของเรา พระวจนะคำ สดุดี หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อหนึ่งร้อยห้า พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ มัทธิว สี่ ข้อสี่ ฝ่ายพระองค์ตรัสตอบว่า มีพระคัมภีร์ มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำ ซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า สองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหก สิบเจ็ด พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไขคนให้ดี และการอบรมในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่าง ฮีบรูสี่ข้อสิบสอง เพราะว่าเพราะว่า พระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตาย และทรงพลานุภาพอยู่เสมอ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณ ตลอดข้อกระดูกและไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย สุภาษิต สิบหกข้อยี่สิบ บุคคล ผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี และคนที่วางใจในพระเจ้า จะสุขสบาย ความช่วยเหลือ สดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งข้อสอง ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้า มาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก เฉลยธรรมบัญญัติสามสิบเอ็ดข้อแปด ผู้ที่ไปข้างหน้าคือพระเจ้า พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย พระองค์ จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลว หรือทอดทิ้ง ท่านเสีย อย่ากลัวและอย่าขยาดเลย โยชวาหนึ่งข้อเก้า เราสั่งเจ้าไว้แล้ว มิใช่หรือว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าตกใจ หรือค้ามกลัวเลย เพราะว่าเจ้าจะไปถิ่นฐานใด พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงสถิตกับเจ้า สดุดียี่สิบสามข้อสี่ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ ฟิลิปปีสี่ข้อสิบสอง สิบสาม ข้าพเจ้ารู้จักที่จะเผชิญกับความตกต่ำ และรู้จักที่จะเผชิญกับความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่ากรณีใดๆ ข้าพเจ้า รู้จักเคล็ดลับที่จะเผชิญ กับความอิ่มท้องและความอดอยาก ความสมบูรณ์พูนสุขและความขัดสน ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า โรมแปดข้อยี่สิบแปด เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวง ที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ยากอบห้าข้อสิบหก เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเผื่อกันและกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะพ้นโรคภัย คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรม นั้นมีพลังทำให้เกิดผล ความชื่นชมยินดี หนึ่งเทสโลนิกาห้าข้อสิบแปด จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์ เพื่อท่านทั้งหลาย ฟิลิปปีสี่ข้อสี่ จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด สุภาษิตสิบเจ็ดข้อยี่สิบสอง ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี แต่จิตใจที่หมดมานะทำให้กระดูกแห้ง ฟิลิปปีสองข้อสิบสี่ จงทำสิ่งสารพัดโดยปราศจากการบ่นและการทุ่มเถียงกัน ผลของพระวิญญาณ กาลาเทียห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือ ความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย กาลาเทียหกข้อเก้า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควร ยอห์นสามข้อสิบหก เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ หนึ่งยอห์นหนึ่งข้อเก้า ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น หนึ่งยอห์นสองข้อสิบห้า อย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลก ถ้าผู้ใดรักโลก ความรักต่อพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้น หนึ่งยอห์นสามข้อสิบเจ็ด แต่ถ้าผู้ใดมีทรัพย์สมบัติในโลกนี้ และเห็นพี่น้องของตนขัดสน และยังใจจืดใจดำ ไม่สงเคราะห์เขา ความรักของพระเจ้าจะดำรงอยู่กับผู้นั้นอย่างไรได้ หนึ่งยอห์นสามข้อสิบแปด ลูกทั้งหลายเอ๋ย อย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้น แต่จงรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริง ยอห์นสี่ข้อสิบเก้า เราทั้งหลายรักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน หนึ่งยอห์นสี่ข้อยี่สิบ ถ้าผู้ใดว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้าแต่ใจยังเกลียดชังพี่น้องของตน ผู้นั้นก็เป็นคนพูดมุสา เพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่แลเห็นแล้ว จะรักพระเจ้าที่ไม่เคยเห็นไม่ได้ หนึ่งยอห์นห้าข้อยี่สิบเอ็ด ลูกทั้งหลายเอ๋ยจงระวังรักษาตัวอย่าเกี่ยวข้องกับรูปเคารพ สรรเสริญพระเจ้า สดุดีหนึ่งร้อยหกข้อหนึ่ง จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดจงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบหกข้อหนึ่ง จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด สดุดีหนึ่งร้อยห้าสิบข้อหก จงให้ทุกสิ่งที่หายใจ สรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด มัทธิวสิบเอ็ดข้อยี่สิบแปด บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข อิสยาห์สี่สิบข้อสามสิบเอ็ด แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย โรมสิบสองข้อสอง อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่าน จะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม ความเชื่อ ฮิบรูสิบเอ็ดข้อหนึ่ง ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง ยอห์นสิบเอ็ดข้อสี่สิบ พระเยซูตรัสกับเธอว่าเราบอกเจ้าแล้วมิใช่หรือว่าถ้าเจ้าเชื่อ เจ้าก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ความวางใจ สุภาษิตสามข้อห้าถึงข้อเจ็ด จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อย่าคิดว่าตนเอง ฉลาด จงยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย สุภาษิตสิบหกข้อหนึ่ง แผนงานของดวงความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้า สุภาษิตสิบหกข้อสาม จงมอบงานของเจ้าไว้กับพระเจ้า และแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนาไว้ สุภาษิตสิบหกข้อยี่สิบ บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดีและคนที่วางใจในพระเจ้าจะสุขสบาย แสวงหาพระเจ้า มัทธิวหกข้อสามสิบสามจงแสวงหาแผ่นดิน ของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ สดุดีสามสิบสี่ข้อสิบ เหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่บรรดาผู้ที่แสวงพระเจ้าไม่ขาดของดีใดๆขอ มัทธิวเจ็ดข้อเจ็ดถึงข้อแปดจงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา มัทธิวยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองสิ่งสารพัดซึ่งท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อท่านจะได้ ความรักหนึ่งโครินธ์สิบสามข้อสี่ถึงข้อเจ็ด ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียวไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่าง แม้ความผิดของผู้อื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอและทนต่อทุกอย่าง หนึ่งโครินธ์สิบสามข้อสิบสาม ดังนั้นยังตั้งอยู่สามสิ่งคือความเชื่อความหวังใจและความรักแต่ความรักใหญ่ที่สุด มัทธิวยี่สิบสองข้อสามสิบเจ็ด สามสิบเก้า พระเยซู ทรงตอบเขาว่าจงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้าและด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้า ข้อที่สองก็เหมือนกันคือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง สุภาษิตสิบเจ็ดข้อสิบเจ็ด มิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลาและพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยาก ภรรยา สุภาษิตสิบแปดข้อยี่สิบสอง บุคคลที่พบภรรยาก็พบของดีและได้ความโปรดปรานจากพระเจ้า สุภาษิตสิบเก้าข้อสิบสี่เรือนและทรัพย์ธาคารเป็นมรดกมาจากบิดาแต่ภรรยาที่หยั่งรู้มาจากพระเจ้า สุภาษิตสามสิบเอ็ดข้อยี่สิบเก้า สามสิบสตรีเป็นอันมากทำอย่างดีเลิศแต่เธอเลิศยิ่งกว่าเขาทั้งหมด เสน่ห์เป็นของหลอกลวงและความงามก็เปล่าประโยชน์แต่สตรีที่ยำเกรงพระเจ้า สมควรได้รับคำสรรเสริญ ลูกาหกข้อสามสิบแปด จงให้เขาและท่านจะได้รับด้วย และในตักของท่านจะได้รับตวงด้วยทนานถ้วนยัดสันแน่นพูนล้น ใส่ให้ เพราะว่าท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใด พระเจ้าจะได้ทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น มาลาคีสามข้อสิบ พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าจงนำท่าสางเต็มขนาดมาไว้ในคลัง เพื่อว่าจะมีอาหารในนิเวศของเรา จงลองดูเราในเรื่องนี้ ดูทีหรือว่าเราจะเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ให้เจ้า และเทพระพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่ กิจการยี่สิบข้อสามสิบห้า การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ สุภาษิตสิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บางคนยิ่งจำหน่ายยิ่งมั่งคั่ง บางคนยิ่งยึดสิ่งที่ควรจำหน่ายไว้ ยิ่งขัดสนก็มี บุคคลที่ใจกว้างขวางย่อมได้รับความมั่งคั่ง บุคคลที่รดน้ำ เขาเองจะได้รับการรดน้ำ เอเมน